สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง เฮ้ยยาเฮ้ยยา เตยล่าแล้วแล้ว จากภูเขียว โอ้แม่ เขตติดต่อ ภูเขียวซื้อ บ้านแท่น จังหวัดชัยภูมิดูหวา แล้วพรุ่งนี้ใจเกินร้อยไปทำการแสดงที่บ้านคอ บ้านคอ บ้านคออำเภอเมือง จังหวัดร้อยเอ็ด จะขี่ลงมาก่อนหมู่ คนหลายหลาย พี่น้องไม่กันแล้วแลกใจมารับใจกันร้อยหลายอีดี ไปเจอกันที่ร้อยเอ็ดนะคะ แฟนเพลงแฟนคลับ พี่น้อง ผู้อยู่ไกล อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจมารับใจกันจาม ไปใช้มือแรง
บ้านค้อเด้อพี่น้องบ้านค้ออำเภอเมืองร้อยเอ็ด อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดครับบ้านค้อบ้านค้อ
ตามมันมาเหรอพี่น้องเนาะ มาเบิ่งพระเอกนางเอก พี่พี่ลูก ตอนเย็นเล่นบ้านหนูไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดบ้านปีนี้นะครับ
มาเจอกันนะครับทุกคนอำบ้านคอตำบลโนนลังอำเภอเมืองร้อยเอ็ดเด้อครับพี่น้อง
งานมาบ้านหนูสีนี้ครับ แล้วมาเจอกัน
เจอกันร้อยเอ็ดครับ เฮ้ยเอาไก่ละ
อย่ายิ้มหวานปะครับ
เจอกันร้อยเอ็ดครับ
อย่ายิ้มหวานแห้ง
โอ้ยเด็กค่ะยกล่างนี่ล่ะพี่น้องเจอกันร้อยเอ็ดนะคะ
มันนี่หอยหอยมันเลย
มันแหละอ่ะ
ปาดอีนี่ปาดอีนี่ใส่สุดสีชมพูแบบสวย
สวยไหมพูดดีๆเอาดีๆเอาดี
แหละ
<laughs> มันจิว่าแม่หวานก็ยองเขาอยู่มากลับลำเจ้าคือกลับลำมันสิ
บอเขาดับไฟ
โอ้
ตอนเปิดไฟมันสวย
เจ้าคือกลับเจ้าคือกลับลำ
ใส่ได้อยู่แต่ห้ามเกินหกโมงเช้า
ที่ดีใส่ได้แต่ว่า
นี่หอยหมานบอ
บะ
เอาจกให้
มาเลยอ่ะโอ้ย ขอบคุณน้องคณิงนะคะ
มาดามมาดาม
มาดาม
มาดามคนนี้เยอรมนี
ถ้าไปกินไว้เมื่อไหร่ มาดามเนาะ
จะเบิ่นกูเนี่ย
เจ้าของอยู่ใส่
คือบอก
เจ้าของไปเที่ยวอย่าง
แต่แตกไฟเบิ่นกูก็จะไปเที่ยวกับผู้ใดกูไม่พูดไปเที่ยวนำ กูไปแต่ผู้เดียวกูตลอดชีวิต เสีย เสีย เสีย
สีมังงามสีมันสวย
ถึงวันนิ่งบ่แม่นนางฟ้า เด้อพี่น้องเขาบ่ได้เว้าเรื่อง เขาบ่เอิ้นข่อย เขาไป ไปกินไวน์เบิดเงินแต่ว่าสองหมื่นสามหมื่น บ่เอิ้น ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกันเด้อพี่น้องบ๊ายบาย